สวัสดีครับ เทปนี้นะครับก็ทำมาประกอบรีวิวของ ตัว power supply นะครับของ Thermaltake ในรุ่น ToughPower นะครับตัว จี เอฟ แปดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ Plus Gold นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองกำลังลองรันนะครับเล่นอยู่ นะครับกับชุด System ที่ใช้ในวันนี้นะครับก็เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค โอ ซี ไฟ ห้า กิกนะครับ แล้วก็ cache speed ประมาณ สี่สิบห้า ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสามสาม โวลต์นะครับ แรม ทำงานที่ ดี ดี อาร์ สี่ ห้าสามสามสาม นะครับ เป็น Thermaltake นะครับ ตัว เอ็กซ์ จี Series แต่ผมเปลี่ยน ลงชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ System โดยรวมนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ กราฟิกการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ กับชุดน้ำชุดใหญ่ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ ตัวเล็กประมาณนี้ System ประมาณนี้ เอา สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เค ไหวหรือเปล่านะครับ เผื่อใครกำลังมองหา power supply นะครับ ที่กำลังวัตต์ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ดีๆสักตัวหนึ่ง ตอนนี้ที่ผมรันอยู่นะครับ ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ กราฟิกการ์ดนะครับ มันกินไฟประมาณ หกร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้จิ้มจากขั้ว สิบสอง โวลต์ของ กราฟิกการ์ด ก็ไฟก็นิ่งดีนะครับ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด กระดิกแค่ตัวท้าย ไม่ drop ด้วย เพราะก่อนหน้า run นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งแปด System ก็กำลัง run อยู่นะครับตอนนี้ ซี พี ยู ห้า กิก เมนบอร์ด อาร์ โอ จี Maximus สิบสาม Apex ซี พี ยู Cache Speed สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมก็ ดี ดี อาร์ สี่ ห้าสามสามสาม สี่สิบเก้า นะครับ กราฟิกการ์ดก็ตามนี้เลยนะครับ เป็น ที ยู เอฟ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เฉพาะการ์ด Power Board ก็ไป สองร้อยสี่สิบ วัตต์แล้ว นะครับ ผมจะรันนะครับตัว Power Max ซี พี ยู บวกกับกราฟิกการ์ดนะครับ ประมาณ สิบ นาที ยิงยาวเลย แล้วก็จะเก็บผลลงนะครับในเว็บไซต์ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น วัตต์ peak นะครับที่เห็นในตอนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ ค่า พี เอฟ ค่า พี เอฟ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าสาม บางครั้งก็ดีดขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าหก บ้างนะครับ เท่าที่ผม test ไป กระแส ประมาณ สอง แอมป์ นะครับ กินไป สอง แอมป์ เรียบร้อย ตอนนี้ ซี พี ยู test น่าจะเสร็จแล้วครับ ซี พี ยู test เสร็จก่อนนะครับ นี่ เหลือของกราฟิกการ์ด run สิบนาที เสร็จพอดีเลยครับ ไม่มีอาการ hang ดับวูบนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจนะครับ Power Supply ขนาดกำลังประมาณ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไว้เล่นเกมทำงานทั่วไปนะครับ โหลดที่เห็นอยู่เมื่อกี้ก็ประมาณ ห้าหกร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเราซื้อ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เผื่อไว้ผมมองว่ากำลังดีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ซึ่งไฟผมก็ชอบมากมันไม่ค่อย drop นะ สิบสอง โวลต์จาก สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตอนโหลด พอ idle ปุ๊บ สิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ พบกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ